สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการเตรียมเมล็ดฝรั่งขี้นกไว้เพาะต้นกล้าแล้วไว้ปลูกนะคะ สำหรับการปลูกแม่มะลิซ้อนจะปลูกลงกระถาง โดยจะเพาะต้นกล้าก่อน ก่อนจะเพาะต้นกล้านี้ต้องเตรียมเมล็ด ก่อนที่จะดูวิธีการเตรียมเมล็ดฝรั่งขี้นกนะคะ มาดูสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของฝรั่งขี้นกก่อน ฝรั่งขี้นกนี้จะมีไส้เป็นสีชมพูนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ คือฝรั่ง100 กรัมเนี่ยจะมีสารมีไลโคปีนเป็นจำนวนมากถึง 5,204 ไมโครกรัม ซึ่งมากกว่ามะเขือเทศถึง 2 เท่า สารไลโคปีนจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ จึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งปอด ฝรั่งขี้นกป้องกันไข้หวัดได้ ปริมาณฝรั่งขี้นก100 กรัมมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 3 เท่า จึงช่วยป้องกันไข้หวัด เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน แก้อาการท้องผูก ฝรั่งขี้นกเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะว่ามีไฟเบอร์สูงมาก จึงช่วยทำให้อิ่มท้องนาน แล้วก็ยังช่วยให้กระตุ้นระบบขับถ่าย ทำให้อุจจาระนิ่ม ป้องกันอาการท้องผูก ป้องกันโรคริดสีดวงทวาร ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ ฝรั่งขี้นกสามารถลดคอเลสเตอรอลในเลือด ไฟเบอร์ในฝรั่งขี้นกมีสรรพคุณช่วยลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีคือ LDL จึงช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่ดีคือ HDL ในร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดในหัวใจ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ฝรั่งขี้นกเป็นผลไม้ที่ปริมาณน้ำตาลต่ำและใยอาหารสูง จึงช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาลในเลือด จึงเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตสูง โพแทสเซียมในฝรั่งสีชมพูสามารถลดระดับความดันโลหิตได้ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคความดัน โรคหัวใจและโรคหลอดเลือด บำรุงสายตาค่ะ ฝรั่งขี้นกนั้นอุดมไปด้วยวิตามินและเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะช่วยในการมองเห็นทำให้ดวงตามีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก ป้องกันโรคตาบอดกลางคืน ฝรั่งขี้นกปกป้องผิวหมองคล้ำจากแสงแดด ปริมาณไลโคปีนที่สูงมาก ซึ่งไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปกป้องผิวจากการถูกทำลายจากรังสี UVA และ UVB ในแสงแดด จึงช่วยให้ผิวไม่คล้ำง่าย ทราบประโยชน์ของฝรั่งขี้นกแล้วนะคะ ต่อไปแม่มะลิซ้อนก็จะมาบอกวิธีการเตรียมเมล็ดฝรั่งขี้นก เพื่อเพาะเป็นต้นกล้า ถ้าไม่มีพื้นที่เราอยู่ในเมืองนะคะ ก็ปลูกในกระถางได้ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาบอกวิธีการปลูกฝรั่งขี้นกในกระถาง แต่วันนี้เราทราบประโยชน์ของฝรั่งขี้นกแล้วเราก็มาเตรียม เมล็ดฝรั่งขี้นกไว้เพาะกันนะคะ นี่เป็นฝรั่งขี้นกนะคะที่เก็บมาจากต้นเมื่อสักครู่ ถ้าลูกผิวของฝรั่งออกสีขาวๆนะคะ แสดงว่าเนี่ยออกสีขาวๆแสดงว่า ผลเริ่มแก่แล้ว แต่ถ้าออกสีเขียวๆเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ ออกสีเขียวๆนั้นจะไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ นี่แม่มะลิซ้อนเก็บมายังไม่แก่จัดเท่าไหร่นะคะ ปกติถ้าแก่จัด จะสุกงอมแล้วก็ เนื้อข้างในจะเป็นสีชมพู บางคนจะเรียกว่าฝรั่งสีชมพู แต่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยจะเรียกว่าฝรั่งขี้นก เมล็ดของฝรั่งขี้นกจะอยู่ตรงกลางไส้นะคะ เดี๋ยวลองผ่าดูอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็ผิวก็เริ่มสี ออก ขาวๆนะคะ นี่ไส้เป็นสีชมพูอ่อนๆ สีชมพูไม่จัดเท่าไหร่ ก็คงยังไม่แก่จัดมากแต่ก็พอได้ เมล็ดของฝรั่งขี้นกเห็นไหมคะเนี่ย เมล็ดเล็กๆ พอเราหั่นฝรั่งขี้นกผ่าครึ่งแล้วเราก็แช่น้ำนะคะ แช่น้ำให้มันเปื่อย ให้มันเปื่อยยุ่ยเม็ดมันเราก็จะเอามือบี้บี้เม็ดมันออกมาได้ง่ายขึ้น แต่แม่มะลิซ้อนก็เสียดายเนื้อฝรั่งนะคะ เดี๋ยว เราปาดเนื้อฝรั่งไว้กินดีกว่า แล้วค่อยแช่น้ำ นี่ปาดเนื้อฝรั่งเนี่ยเนื้อฝรั่งนะคะ วิตามินซีสูงมาก เราปาดไว้กิน กินเปล่าๆก็ได้ จิ้มพริกเกลือก็ได้ แต่กินเปล่าๆจะมีประโยชน์สูงสุด เกลือน้ำตาลนี้กินมากไม่ดีนะคะ มีโซเดียมสูง เดี๋ยวจะ เป็นโรคไตเป็นโรคเบาหวานเอาได้ พยายามหลีกเลี่ยง เนื้อฝรั่งด้านนอกเนี่ย เราไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้ เนี่ย เราหั่นเอาเนื้อออกเราก็กินได้เลย เพราะว่าอะไรเหรอคะ เพราะว่า เราไม่ได้ มีการฉีดยาฉีดสารเคมีใดๆทั้งสิ้นปลูกธรรมชาตินะคะ แม่มะลิซ้อนจะหั่นเอาเนื้อฝรั่งออก ให้เหลือแต่ไส้ข้างในซึ่งมีเมล็ดปะปนอยู่ด้วย นี่ไปแช่น้ำนะคะ ประมาณ1อาทิตย์ แล้วไส้ของฝรั่งขี้นกเนี่ยก็จะเปื่อยยุ่ย เปื่อยยุ่ย เปื่อยยุ่ยออกจากกัน แล้วเมล็ดก็จะหลุดออกมา นี่แม่มะลิซ้อนแช่น้ำครบ1อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำ อันนี้แม่มะลิซ้อนก็หมั่นเติมน้ำอาทิตย์หนึ่ง เมล็ดเริ่มหลุดออกจากเนื้อแล้วนะคะ เมล็ดหลุดออกจากเนื้อแล้ว นี่ เราก็เท น้ำออก นี่เห็นไหมคะ เมล็ดมันจะติดก้น ถ้าเมล็ดไม่หลุดออกจากเนื้อ ฝรั่งไม่งอมมาก อาจจะนานเละ เราก็เอามือบี้บี้ก็ได้นะคะ นี่แม่มะลิซ้อนก็เอามือบี้บี้ด้วย เพื่อช่วยให้เมล็ดเขาหลุดออกจาก ไส้ของฝรั่ง เนื้อของฝรั่ง นะคะ เนี่ย ก็เราก็ เอาเนื้อฝรั่งออก เก็บไว้แต่ เมล็ดนะคะ เมล็ดนี้เราก็จะกรองเอาน้ำออก เราก็เก็บเนื้อออก แล้วก็ ใส่กระดาษผึ่งไว้ที่อุณหภูมิห้อง ไม่ต้องตากแดดนะคะ เอาไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติไม่ต้อง เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนนะคะ จะเอา เมล็ดฝรั่งขี้นกเนี่ย เทลงบนกระดาษนะคะ กระดาษนี้แม่มะลิซ้อนพับครึ่ง ถ้าไม่พับครึ่งก็กระดาษประมาณ2แผ่น อันนี้แม่มะลิซ้อนพับครึ่งนะคะ แล้วก็เขี่ยเมล็ดฝรั่งลง แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย ให้กระจายตัว แล้วก็ผึ่งไว้ที่อุณหภูมิห้อง ให้แห้งก่อนนะคะ ให้เมล็ดของ ฝรั่งแห้ง หรือว่าถ้าไม่แห้งก็ไปปลูกเลยก็ได้ ไปเพาะเมล็ดต้นกล้าเลยก็ได้ แต่ว่าแม่มะลิซ้อนอยากผึ่งไว้สัก คืนสองคืนนะคะ ให้เมล็ดเขาแห้ง เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกยัง ลงไปปลูกไม่ได้ ก็พยายามเก็บเนื้อฝรั่งออก แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยฝรั่งบนกระดาษ หลังจากเกลี่ยเสร็จแล้วก็เก็บไว้ แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บไว้ที่ห้องครัวนั่นแหละค่ะ เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องปกตินะคะ ไม่ตากแดด นี่เสร็จแล้วนะคะ การเตรียมเมล็ดฝรั่ง เดี๋ยวถ้าผ่านไป1คืนค่อยดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้แม่มะลิซ้อนก็ เทลงบนกระดาษแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเป็นกระดาษ A4 ธรรมดานะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยกระดาษจะดูดซับ ความชื้น นี่ผ่านไป1คืนนะคะ เห็นไหมคะ ผ่านไป1คืนเมล็ดฝรั่งแห้งแล้ว เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะ นำไปเพาะต้นกล้าในกระถาง ค่ะ ทราบวิธีการ เตรียมเมล็ดฝรั่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งพันธุ์ไหนๆ ฝรั่งขี้นก ฝรั่งพันธุ์กิมจู หรือฝรั่งพันธุ์อื่นๆนะคะ ก็ใช้วิธีเตรียมเมล็ดคล้ายๆแบบนี้นะคะ แฟนๆของแม่มะลิซ้อนนะคะ ประโยชน์ของฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกมีประโยชน์มากมาย และ แม่มะลิซ้อนก็ได้บอกวิธีการเตรียม เมล็ดฝรั่งขี้นก เพื่อเพาะเป็นต้นกล้าแล้ว แม่มะลิซ้อนขอจบคลิป นี้เพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าแม่มะลิซ้อนจะพามาเรียนรู้วิธีเพาะเมล็ดฝรั่งขี้นก เพื่อปลูกลงกระถาง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน หากชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ